ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Camtasia Studio แปด นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมทำวิดีโอ ก็ขั้นแรกก็เปิดเข้าไป พอเปิดเสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กๆนี้ขึ้นมานะคะ ก็ถ้าเราจะตัดต่อวิดีโอ ซึ่งเรามีวิดีโออยู่แล้วเนี่ย เราก็กดตัวนี้ แต่ถ้าเรายังไม่มีวิดีโอ เราต้องการบันทึกหน้าจอของเราอะเราก็กดตัว Record the Screen ตัวนี้ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาให้ แล้วก็พื้นที่สีเขียว เส้นสีเขียวเส้นปะเนี่ยนะคะ ก็คือก็คือพื้นที่พื้นที่ที่เราจะบันทึกวิดีโอ ก็มันสามารถปรับได้ ว่าเราต้องการเห็นแค่ไหน อันนี้เราต้องการเห็นทางหน้าจอ เราก็ลากให้สุด หรือไม่ก็คลิก Full Screen เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะบันทึกหน้าจอ เราก็ถ้าเรามีอุปกรณ์ช่วยใช่ไหมคะ แบบไมค์หรืออะไรเงี้ย เราสามารถคลิกเลือกตรงนี้ได้ ตรง Audio ก็พอเราจะบันทึกปุ๊บ เราก็กด Record ตัวนี้ปุ่มแดงๆ ก็จะมีเวลานับถอยหลังให้เราเตรียมตัวขึ้นมา พอตรงนี้หายไปนะคะ ก็เท่ากับว่าเรากำลังบันทึกหน้าจออยู่ ตอนนี้คือเรากำลังบันทึก ทีนี้พอเราบันทึกหน้าจอเสร็จแล้ว ตามที่เราต้องการเสร็จแล้ว เราก็กดตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็กด stop แต่ถ้าเราอยากจะพักพักไว้ก่อนนะคะ คือแบบวิดีโอนี้ยังมีต่อนะ แต่ว่าเราต้องการพักเราก็กด pause มันก็จะหยุด เราก็ไม่บันทึก ทีนี้พอเราจะบันทึกต่อนะคะ เราก็กด resume ตัวนี้ ไอตัวนี้แหละค่ะ มันก็จะทำการบันทึกต่อ ทีนี้พอเราบันทึกเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่ตัวเดิมใหม่ แล้วเราก็กด stop แต่ถ้าวิดีโอนี้ อุ้ยบันทึกแล้วไม่พอใจ เราก็กด delete อันนี้เราจะ stop นะคะ พอเรา stop ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เราดูว่าเมื่อกี้ที่เราบันทึกไปมันโอเคหรือเปล่า ก็คือแบบดูผลของมัน ถ้าเราโอเคแล้ว เราก็เซฟเพื่อทำการไปแก้ไขต่อ เราก็จะกดเซฟนะคะ เซฟปุ๊บ เราก็เลือกว่าเราจะเก็บวิดีโอไว้ที่ไหน สมมุติเราเก็บไว้เดสก์ท็อปแล้วกัน เราก็สร้างโฟลเดอร์อะไรให้มันมาหนึ่งอัน วิดีโอ เราก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ ก็ตั้งชื่อ อะไรก็ตั้งไป แล้วเราก็กดเซฟ พอเราเซฟเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีหน้าจอนี้ หน้าจอนี้เขาเรียกว่าหน้าจอ edit ก็จะขึ้นมา ก็ให้เราเลือกความละเอียดของภาพ ก็ส่วนมาก ถ้าจะแบบให้ภาพชัดเพื่อแบบไปขึ้นหน้าจอใหญ่ๆอะไรเงี้ย เราก็เลือก up to เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็กดโอเค ทีนี้เราจะดูว่าวิดีโอที่เราต้องการเนี่ย เราไม่ต้องการตรงนี้อะไรยังไง เราก็กดเล่นตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะวิ่ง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 ไป ทีนี้พอเราบันทึกหน้าจอเสร็จแล้ว ตอนที่เราต้องการเสร็จแล้ว เราก็กดนี้ขึ้นมา แล้วเราก็กด stop แต่ถ้าเราอยากจะพักพักไว้ก่อนนะคะ เราเล่นมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้คือส่วนที่เราไม่ต้องการ เราสามารถตัดช่วงทิ้งได้ เราก็ทำการลากตัวสีแดงนี้ ที่เห็นใช่ไหม
อืมช่วงที่เราจะเอาออกใช่ปะ
อ่ะ ใช่ สมมุติเราต้องการเอาช่วงในสีฟ้านี้ออก
อืม อืม
ตรงนี้นะ เราก็กดกรรไกรคัดมันทิ้งไป
อืม
มันก็จะหายไป แต่ว่านี่มันก็จะมีเส้นบอกว่าเราทำการ edit ตรงนี้มันนะ
อืม
ถ้าเราต้องการกู้คืนเมื่อกี้ เราก็กด control Z มันก็จะกลับมา อันนี้ก็ อันนี้ตัด อันนี้ split video ก็คือแบ่งมัน สมมติมาถึงตรงนี้ เราต้องการแทรกข้อความไปในส่วนนี้
อืม
เราก็ split video มันก็จะแยกเป็นนี่คือส่วนที่หนึ่ง นี่คือส่วนที่สอง เห็นไหมคะสีมันจะต่างกัน
อืม
เรียงเรียงได้ เราสามารถลากมันไปแล้วก็แทรกอะไรลงไปได้
อืม
อ่า ถ้าเราจะแทรกข้อความใช่ไหมตัวแทรกข้อความของเราจะอยู่ตรงนี้
อืม
ตรงเครื่องหมายคำพูดตัวนี้ ก็คลิกไปที่นี้แล้วมันก็จะมีลูกศร
อืม
เป็นสัญลักษณ์ที่แบบเอาไปลงเล่นได้ แล้วก็ลากลงมาอีกหน่อย
อืม
คลิกขยายมันลงมา ก็จะมีอะไรให้เราใส่ลงไปเยอะแยะ
อืมอืม
ก็มีทำเบอร์ เน้น
อะไรก็ว่าไป
mark ไฮไลท์ อันนี้ใส่ข้อความ
อืม อืม
เออเราจะใส่ข้อความใช่ไหม แล้วก็คลิกที่ข้อความตัวทีใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมีช่องตรงนี้
อืม
ให้เราพิมพ์ข้อความไป
อืม
เราอาจจะไม่เห็นเพราะว่าพื้นมันเป็นสีดำ ตัวหนังสือเราก็เป็นสีดำ
อืม
เราก็คลิกครอบข้อความของเราให้เป็นสีนี้ เสร็จแล้ว เราสามารถ เลือกฟอนต์ เลือกขนาด แล้วก็เลือกสี
อืม
ให้เป็นสีขาวได้
อืม
นี่มาแล้ว เราสามารถย้ายข้อความได้ว่าว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนของวิดีโอ
อืม
แล้วก็ ขยายมัน ก็ไม่พอใจขนาดเล็กไป เจ็ดสิบสองเลย อ๋อ ถ้า ขยับ ถ้าเขาเรียกอะไร ขยายตัวเลขขนาดใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าไม่ทำอย่างเงี้ย มันจะไม่มีผล มันต้องทำครอบข้อความนี้ทุกครั้ง
อืม
แล้วก็ขยาย
อืม
มันก็จะใหญ่ ชึบเสร็จแล้ว ส่วนว่างนี้เราให้เป็นข้อความใช่ไหมคะ พอเราเล่นปุ๊บมันก็จะเป็น ทีนี้พอเราบันทึกหน้าจอเสร็จแล้ว นี่มันก็จะมีข้อความมา
อืม
ที่เห็นข้อความมาแสดงในนี้ก็เพราะว่าเส้น เนี่ย อันนี้ที่เป็นแท็กของข้อความใช่ไหมคะ
อืม
กับวิดีโอมันซ้อนกันอยู่
อืม
มันก็เลย วิ่งวิ่งทับกันอย่างนี้
อืม
ก็คือข้อความจะแสดงบนหน้าหน้าวิดีโอที่เราบันทึก
อืม
ทีนี้ถ้าไม่อยากให้มันซ้อนกัน อยากให้มันต่อกันไป มันก็ลากได้อีก ก็คือ
อืม
ถ้าเอาไปไว้จะเห็นว่ามีแท็กหนึ่งกับแท็กสองใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าไว้สองอัน ถ้ามีสองอันเนี้ยก็คือมันซ้อนกันอยู่
อืม
มันจะวางข้อความทับกันได้
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราเอามาไว้แท็กเดียวกัน ก็คือมันจะวิ่งเป็น หน้าจอของเราเป็นข้อความที่เราพิมพ์ จนกว่าจะสุดสุดเขตของมันอะ
อืม
เราก็ถึงจะกลับมาเป็นวิดีโอของเราใหม่อะไรประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็คือไว้แทรกวิดีโอได้
อืม
อ่ะ เอาไปวางไว้ตรงนี้ก็ได้ เริ่มต้นวิดีโอเลย
อืม
เอากลับไป ก็พอใส่ข้อความใส่ไฮไลท์ อะไรประมาณนี้แล้ว เห็นไหมคะ อันนี้เป็นไฮไลท์มันนะ
อืม
ก็สมมุติเราจะเน้น เน้นคำว่าที่ดีเราก็เอาไปวาง ก็ขยับรูปแบบให้สวยงาม ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มีลูกเล่นหลากหลาย ลองเล่นดูนะคะ อ่า เกี่ยวกับเสียงต่อไปเป็นเสียงนะคะ
เรียน
เป็น audio ตัวนี้ ก็คือเราคลิกที่ แท็ก ไฟล์วิดีโอของเราใช่ไหมคะ ที่มันมีเสียง แล้วก็คลิกที่ audio มันก็จะมี volume down volume up เส้นสีเขียว สีเขียวๆเนี้ยก็คือเสียงพื้นฐานปัจจุบัน
อืม
ทีนี้เราต้องการให้เสียงมันเบาลงหน่อย มันดังไป เราก็กด volume down
อืม
สีเขียวมันก็จะลง ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่าอันนี้คือเสียงปกติที่เราใช้ในตอนอัด
อืม
อันนี้คือเสียงที่เราทำให้มันเบาลง เห็นไหมคะ เสียงมันจะเบาแล้วก็ดัง
อืม
นอกจากนั้นนะคะยังมี แบบ เล่นเล่นเสียงได้ก็คือให้มันมี fade in กับ fade out fade in ก็คือให้เบาแล้วก็ค่อยไปดัง
อืม
fade out ก็คือดังแล้วก็เริ่มเงียบจนหายไป
อืม
อันนี้เราเอา volume up กลับไปก่อน อ่าเราลองทำ fade in แล้วก็ fade out ไปพร้อมกันเลย เราเริ่มเล่นตั้งแต่แรก
อืม
ได้ยินไหมคะเสียงมันจะค่อยๆหายไป
อืมอืม
สมมุติเราจะ split line นี้ใหม่ เอาสักช่วงนี้ กลายเป็นสามอันแล้ว ทีนี้อันแรกกับอันที่สามเราต้องการเก็บเสียงไว้ แต่อันที่สองเนี้ยเราไม่ต้องการให้มันมีเสียง
อืม
เราก็กด silent ในช่องในระหว่างช่องนี้มันก็จะไม่มีเสียง
อืม
เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีเสียง ประมาณนี้ ก็ตัวนี้ก็เป็น copy สมมุติเราต้องการ copy ช่วงไม่มีเสียงนี้ ก็กด copy แล้วก็จะให้ไปไว้ข้างหลัง เอาวางก็ได้ มันจะไปอยู่สักแท็กนึงค่ะ แล้วก็ลากมันไป ก็ไปต่อข้างหลัง อะไรนี้ก็ได้
อืมอืม
อันนี้ก็คือตัดต่อวิดีโอ ไม่ต้องการก็กด delete ลบทิ้งไป ก็ซูมแท็กได้
ตัวแท็กนี่มันคืออะไรไฟล์เหรอหรือว่ามันแยกมันเอาไว้แยกอะไร
มันคือ เอ่อ เรียกไงดีอะเหมือนเป็นชั้น ชั้นวางไฟล์วิดีโออะค่ะ แบบ
อืม
ให้สามารถซ้อนกันได้ ก็คือถ้าเราวางไว้แท็กเดียวใช่ไหมคะ
อืม อืม
มันก็จะเล่นอันเดียว ทีนี้ถ้าเราเอาข้อความเนี้ยค่ะ ไปวางไว้ในแท็กหนึ่ง มันก็จะแบบเล่นวิดีโอจนสุดแล้วถึงจะมาเล่นข้อความของเรา
อืม อื
ทีนี้เราต้องการให้วิดีโอกับข้อความเนี่ยมันมาพร้อมกัน
ม
เราก็จะมีสองแท็ก
อืม
เราต้องการเพิ่มไฮไลท์เข้าไปอีกซ้อนในข้อความมันก็จะกลายเป็นสามอัน
อืม
อันนี้ transition transition คือเอฟเฟกต์ของวิดีโอ สมมุติเราต้องการใส่เอฟเฟกต์ให้วิดีโอมีลูกเล่น เอาเสียงกลับไปเหมือนเดิมก่อนทีนี้เราต้องการให้ให้วิดีโอของเราเนี่ยมีลูกเล่น ก็จะมี transition ต่างๆ สมมุติเราต้องการให้วิดีโอของเรามีเจือจาง
อืม
เราก็ลากมันไป เห็นสีเหลืองไหมคะ
เจือจางเจือจางอ่า
สีเหลืองที่ที่แท็กวิดีโอมีจะมีข้างหน้าข้างหลัง
อืม
ถ้าเราเอาไว้ข้างหน้า มันก็จะเล่นไอเอฟเฟกต์เนี่ยตอนเริ่มวิดีโอ
อืม
ถ้าเราไว้ข้างหลังมันก็จะเล่นตอนจบที่จะไปช่วงวิดีโอถัดไปที่เราวางไว้
อืม
เราต้องการให้เริ่มข้างหน้าก็ไปวาง ทีนี้ไอเอฟเฟกต์ที่เราเอามาวางเนี่ย มันก็จะเป็นสีเหลืองนี้ เราสามารถเพิ่มระยะเวลาเล่นของมันได้
อืม
ก็เอาลูกศรไปวาง จะเห็นลูกศรสีขาวๆใช่ไหมคะ เราลากมันได้ เห็นมันจะยาวขึ้นมาเรื่อยๆ ลองเล่น เนี่ยมันก็จะเบลอๆจนกว่าจะหมดเส้นระยะเวลาของมัน
อันนี้เขาใช้เบอร์แบบว่าภาพเล่าภาพอะไรปะ
ใช่พี่
ถ้าเกิดว่าเบอร์แบบนั้นก็คือเอาไว้ต้องเอาไว้ track สองใช่ปะให้มันเบลอ
ยังไงก็ได้ เอาไว้ เอาไว้ตรงไหนก็ได้
อืม มันก็เบลอหมดเลย
ก็ถ้าเราลาก ลากยาวไปมันก็จะเบลอหมดเลยเราก็เอาน้อยๆ
อืม
หรือถ้าไม่ต้องการเล่นอันนี้ เราก็กดให้ให้ตรงเอฟเฟกต์เราเป็นสีเหลือง แล้วเราก็กด delete
อืม
มันก็หายไป เราก็ใส่อันอื่น
อืม
เอาเป็นนี่ ให้มันเป็นวงกลม เปิด เปิดอันนี้ก็ได้ ก็ไปวางไว้ข้างหลัง เอาวงกลมไปไว้ข้างหลัง ที่จะไปวิดีโอที่สอง
อืม
เอาอันนี้ไปไว้ระหว่างวิดีโอที่สองกับสาม
อืม
อะไรอย่างนี้ ก็ลองเล่น มันก็จะขยายปุ๊บ
อืม
มันก็จะหมุน
อื ม
อะไรประมาณนี้ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีตรง more ก็คือ cursor effect ก็กำหนดเมาส์ของเรา ให้มีไฮไลท์ไหม ถ้ามีไฮไลท์มันก็จะมีนี่สีเหลืองๆที่ที่เมาส์
อืมอืม
พี่เห็นใช่ไหม
อืมเห็น
ถ้าไม่เอาก็ใส่ none ไป
อืม
ต้องการให้เวลาคลิกมีอะไร ต้องการให้มีสีแดงๆ ก็เวลาคลิก พี่เห็นทันไหม
อืมค่ะ
อ่า ก็เลือกได้
อืม
เสร็จแล้วพอเราทำเสร็จแล้ว อยากจะใส่เสียงซาวให้มัน ต้องการให้มีเสียงประกอบ ก็ import media มา ก็สมมติเรามีไฟล์เสียงอยู่ที่ music อะไรก็ว่าไป
อืม
อ่า สมมุติเราต้องการให้เพลงนี้มาเป็น sound effect มันก็จะได้มาเป็น audio ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เราก็ import มาแล้ว เราก็ลากเลย เอามาวาง นี่ก็จะได้อันนี้มา ก็เสียงคุณจะดังไปก็ลดเสียงหน่อย volume down
อืม
เราก็ลองเล่นดูนะคะนี่
อืม
อ่ะมันก็จะมีเสียงมา อาจจะดังไปเราก็เบาลงอีก
อืม
วิดีโอเราจะได้ไม่เงียบเหงา
อืม
ประมาณนี้
เออ
อ่า ถ้าไม่ต้อง
เออน่าสนุก
ถ้าไม่ต้องการก็
อืม
delete มันทิ้งไปเอาเพลงอื่น
อืม
อะไรประมาณนี้
กดกดตรงไหนนะเพิ่มเสียง
เพิ่มเสียงตรงกดตรงคลิปคลิปบินค่ะ
คลิก คลิกบินอืม
ให้ให้มันมาอยู่อันนี้นะคะ แล้วก็ import media มา
อืม อ๋อ
แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์เสียงไว้
อื
แล้วก็
ม
open มันก็จะมาอยู่ในช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็ลากมันมาวาง
อืม
กดค้างนะคะ
เออ
ค้างที่อันเนี้ย คลิกที่ตัว audio แล้วก็คลิกค้างไว้แล้วก็ลากมา
อืม
ก็มาวางอีก เสร็จแล้วเราเพิ่ม เพิ่มเสียงแล้ว ต่อไปเราต้องการใส่รูปภาพ
อืม
ใส่รูปภาพมันก็ import media เหมือนกัน import media มาเราก็เลือก ที่ picture simple picture นี่
อืม
ดอกไม้เลย เราต้องการ แทรกภาพใช่ไหมคะ เออเราก็ import media มา แล้วก็ได้ภาพมาแล้วปุ๊บ เราก็ ลากเหมือนเดิม เอามาวางไว้ ถ้าต้องการเอาไว้บนข้อความ เราก็เพิ่มแท็กใหม่ ให้มันอยู่ข้างบน แต่ถ้าไม่ต้องการ ก็คือให้มันต่อหลังข้อความ เราก็ใช้แท็กแท็กเดิมได้ที่มีอยู่แล้ว
อืม
เวลาลบแท็กก็คลิกขวา remove มันก็จะหายไป อันนี้รูปภาพเราเอามาไว้หลังคำว่าข้อความของคุณ มันก็จะขึ้น นี่รูปภาพมา
อื ม
เอ้ารูปภาพใหญ่ไปอะไรนี้
อืม
อ่าอยากจัดขนาด จิ้มตรงปลายรูปภาพให้เป็นสีฟ้า
อืม
แล้วก็จะมีกรอบตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ลากเหมือนลากข้อความเมื่อกี้เลย
อืม
ให้มันเล็ก
อืม
ก็อันนี้สามารถนำไปใช้เป็นลายน้ำได้ แบบ
ลอยมา
สมมติพี่มีภาพลายน้ำเนี้ย พี่ต้องการวาง
อืม
ก็ ไว้อยู่มุม
อืมอืมอืม
ทีนี้อยากให้มัน
โลโก้บริษัทอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ถูกต้อง
อืม
ทีนี้อยากให้มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มีลายน้ำขึ้นยาวทั้งวิดีโอเลย
เออ
คลิกที่ลายน้ำเนี่ย เอาลูกศรมาไว้ปลายวิดีโอจะเป็นสีนี้ใช่ไหม
อืม
ลากยาวยันสุดวิดีโอเลย
อืม
ทีนี้ มันก็จะมายาวเลย
อืม ไอซีไอซี
อือฮึค่ะ เสร็จแล้ว โอ้ยสวยแล้ว พอใจแล้ว เอ๊ะ หรือจะเพิ่มวิดีโออีก อ่า เราจะเพิ่มวิดีโอซ้อนวิดีโอ เราก็ import media เหมือนเดิม แล้วก็คลิกวิดีโอ เอาวิดีโอมา เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอมาอีกหนึ่งอัน ทีนี้หน้าจอเราก็จะมีตรงนี้ Recording file นี้คือวิดีโอที่เราอัด
อืม
Image คือภาพที่เราต้องการใส่ Audio เสียงที่เราต้องการแทรก และวิดีโอคือวิดีโอที่เราต้องการเอามาแปะ
อืม
เราจะให้มันไปเล่นต่อท้ายวิดีโอของเรา เราก็ลากลงไปไว้ท้าย
อืม
ในแท็กเดียวกัน
อืม
นี่แล้วก็ต่อไป มันก็จะเล่น อันนี้เราก็จะเล่นวิดีโอเรา แล้วก็ตามด้วยวิดีโอที่เราเอามาวาง
อืม อื ม
หรือเราจะให้มันเล่นซ้อนวิดีโอเราเลย เราก็เอาไปไว้ในแท็กที่มันซ้อนกันอย่างนี้ ให้ไฟล์มันทับกัน แล้วก็ใหญ่ไปย่อซะหน่อย เนี่ยต้องการให้มันเล่นอยู่มุมมุมนี้
อืม
อะไรอย่างนี้
อืม
มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ ก็
อืมอืมอืม
วิดีโอเราแล้วก็วิดีโอที่เราเอามาแทรก
วิดีโอเออ
ทีนี้เราเสร็จแล้วโอ้วิดีโอฉันสวยงามเรียบร้อยแล้ว เราต้องการบันทึกให้เป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ก็คือไฟล์วิดีโอใช่ไหมคะ เรา edit แก้ไขเพิ่มเติมอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ Product and Share
อืม
เราก็คลิก มันก็จะได้หน้าต่างนี้มา ก็เลือกจะแชร์ขึ้น YouTube เลย จะแชร์ไป
อืม
Google Drive ก็ว่าไป หรือจะเก็บเป็นไฟล์ลงเครื่อง
อืม
ก็ถ้าอยากให้ชัดๆ ชัดๆ ก็เลือกตัวนี้เลย เอ็ม พี โฟร์ with Video Player
อืม
up to เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไปเลย อันนี้ก็ได้ คือต่อไฟล์นี้มันจะเปิดเล่นให้เลย ก็คลิกอันนี้แหละ แล้วก็กด next ตั้งเลือกโฟลเดอร์ที่จะไปเก็บ เอาไปเก็บไว้ เดสก์ท็อปเมื่อกี้ ก็พิมพ์ชื่อไป ให้ชื่อนี้เป็นไฟล์นี้กด
อืม
save ก็จะได้นี้มา เราก็กด finish มันก็จะทำการ convert วิดีโอ จากไฟล์ edit ให้กลายมาเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์
อืม
ก็รอจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานี่
อืม
เราก็จะไปดูว่าไฟล์เราอยู่ไหน อันนี้ก็กด finish ไปนะคะ นี่เราก็มาดูที่โฟลเดอร์ของเรา จะมีไฟล์นี้ค
อืม อืมื
อไฟล์ Record ที่เรา
ต้นฉบับต้นฉบับอืม
ทำไว้ เราสามารถไปแก้ไขได้
อืม
โฟลเดอร์ Test มันจะตั้งชื่อโฟลเดอร์มาให้ใหม่ตาม ชื่อไฟล์วิดีโอของเรา
อืม
ก็เข้าไปแล้วก็จะมี โอ้ อะไรเยอะแยะมากมาย
เอออะไรเนี่ย
งงใช่ไหม ก็คือเราเลือก
ดูไทยหนัง
ที่มันขึ้นอย่างเงี้ย เพราะว่าเราตอนเรา save product เนี่ย เราเลือก with video player
อ่ะ
มันก็เลยมีหลายไฟล์ ทีนี้เราอยากให้มีไฟล์เดียวเราเลือกแค่อันนี้ก็ได้ เอ็มพี
อ๋อเออ
สี่ only
โอเค
แต่ที่เลือกอันนี้ไว้เพราะว่า เผื่อเอาไปแบบ
ครับ
เผื่อมันเอาไปเล่นได้หลายๆที่ค่ะ
อืม
อ่า ทีนี้ไฟล์ที่เราใช้ก็มีตัวนี้
อืมเอ็ม
ไฟล์ เอ็ม พีโฟร์
พีโฟร์
แล้วมันคลิกเข้าไป มันก็ขึ้นเล่นใน Media Player ได้
อืมอืม
อ่า ก็เอาไปโพสต์ลงไหนก็ได้แล้วทีนี้เสร็จแล้ว การตัดต่อวิดีโอของเราโดยใช้ Camtasia บันทึกหน้าจอ